เรียกว่าความคิดถึงทำงานหนักมากอีกแล้วค่ะ ล่าสุดนุนิวต้องฉายเดี่ยวบินลัดฟ้าสู่เกาหลี จนต้องทวิตข้อความบอกว่าคิดถึง งานนี้คิดถึงใคร แฟนๆก็คงรู้กันดีค่ะ เพราะคนที่น้องนิวนิวคิดถึงเขาก็รีบเข้ามาคอมเมนต์พร้อมข้อความว่าคิดถึงฉันไหม แล้วแปะ MV เพลง คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ นอกจากนี้เฮียซียังตอกย้ำความคิดถึงด้วยการแปะภาพรอยยิ้มหวานๆของนูนิว พร้อมเขียนข้อความว่านี่เรียกว่ายิ้มขนมปังนุ่มฟูหรือเปล่า โดยล่าสุดค่ะเฮียซีก็ได้ไปออกงานอีเวนท์ที่เซ็นทรัลพระราม 9 ในวันที่ 28 กันยายน ก็โดนแซวยับถึงความคิดถึงของคนไกลไทยเกาหลี ความคิดถึงทำงานหนักมากค่ะ
เออมันก็เป็นเพลงยุคพี่เหมือนกันนะ
ไม่เจอเธอกันกับฉัน
เอาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อุ๊ย มีคนร้องตามเลย
เออ เกิดยุค 90 ยุคเดียวกันเหรอ ไม่ อ๋อ ฟังใน YouTube อ๋อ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 
ฟังเมื่อวาน
โอเคตอน
เป็นเรื่องที่ใจใครว่าจะมากับเธอทำให้ใจเต้นแรงมาก ที่ใจต้องการ You are super secret
บ้างถ่ายประจำประจำ
มีบ้างบางเวลา
มีบ้างบางเวลา
ใช่ผมก็จะบอกว่าผมเป็นคนเหนือเจ้า
เหนือเจ้า
เป็นคนจังหวัดเชียงราย
ค่ะ อืม
เป็นคนแบบว่าอบอุ่น
อ่า
แล้วเป็นคนที่มีคนชอบคิดถึง
อ๋อ
ซนซนชันชายนานานุ
อ่า
แล้วเป็นคนที่กำลังจะมีคอนเสิร์ตที่ Impact Arena
ว้า
มีอะไรคำว่า อึ้ง
แอบ spoil ได้ไหม spoil ได้ไหมอึ้งทึ่งเลยเหรอ
ทึ่ง อึ้งทึ่ง
อ่า
ก็คือตายแล้วเกิดใหม่ แล้วก็ตายกลับมาเกิดใหม่
ถึงขนาดต้องเตรียมยาดมยาหม่องไปไหม
มันอาจจะเป็นความ มันมีเป็น crazy love ใน part เราไม่ได้สื่อว่า
อ่าอ่า
crazy love คือมันเป็นบทคลั่งรักอย่างเดียว
ค่ะ อ่า
มันจะมีคลั่งรักหลายรูปแบบคลั่งรักแบบรักเขาข้างเดียว รักแบบใสๆ
อืม
รักแบบจะเป็นจะตาย รักแบบว่างมหัวไม่ขึ้นอะไรเงี้ย
ก็คือทุกรูปแบบเลย
ทุกรูปแบบเหมือนทุกคนอาจจะเป็นไบโพล่าในวันนั้น
จริงเหรอเออ
ตา เขาที่บอกคิดถึงใคร
อ๋อ โอ้โห
แต่ว่า แต่เขาส่งรูปมานะแล้วทำได้ไง
อันนี้แอบ spoil ใช่ไหมแอบ spoil คำถามมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ตอน แรกว่าจะลงเดี๋ยวหาว่าขิง
อ๋อ
เออแต่คิดในใจแบบ
ก็เลยเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ชื่นชมตัวเองก่อน
ไม่ได้เก็บไว้แค่แบบ ยิ้มอย่างนี้
ทำหน้าใหม่ซิแฟนคลับไม่เห็น
ยิ้มขนมปัง
ยิ้มขนมปังยิ้มยังไงนะ
ก็เขาก็ใส่หมวก
อ๋อ เหมือนไหมคะเขาทำ
ยังแบบรอดไหม
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าคอนเสิร์ตนี้จบไปรอดแปลว่าโอเคเรา
โอเคไปต่อได้
ไปต่อ แต่ถ้าไม่รอดเราก็หยุดเต้น
เราจะมีคอนเสิร์ตต่อไป เราก็จะหยุดเต้น
ใช่
โอ้โห
เป็นท่าที่ดีนะฮะ
มันเป็นท่าที่ดี
มันมีชื่อท่า
มันมีชื่อท่าว่า
รักแท้
โอ้
อ๋อรักแร้ นึกว่ารักแท้ เขาอยู่ไหน เขาไหน
เออเขาไหนลองเปิด IG หรือ Google ไหมเผื่อเจอ
เขาที่บอกคิดถึงใคร
อ๋อ โอ้โห
แปลว่าแต่เขาส่งรูปมานะแล้วทำได้ไง
อันนี้แอบ spoil ใช่ไหม
แปลว่าแต่เขาส่งรูปมานะแล้วทำได้ไง
อันนี้แอบ spoil ใช่ไหมแอบ spoil คำถามมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ตอน แรกว่าจะลงเดี๋ยวหาว่าขิง
อ๋อ
เออแต่คิดในใจ
ก็เลยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ชื่นชมคนเดียวก่อน
ไม่ได้เก็บไว้แค่แบบ ยิ้มอย่างนี้
ทำหน้าใหม่ซิแฟนคลับไม่เห็น
ยิ้มขนมปัง
ยิ้มขนมปังยิ้มยังไงนะ
แล้วก็เขาก็ใส่หมวก
อ๋อ เหมือนไหมคะเขาทำเหมือนไหม
เขายังไม่เห็น
แต่เขาพอจินตนาการได้
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาเร็ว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  ถ้าพร้อมแล้ว มันก็จะไปแบบ มันก็จะมีเวเดียวกัน เออ โอเคฝั่งนี้เขาเขียนว่าอะไร
เล่นเกมอย่าเขียนเสียงในหัว
เออ
เล่นเกมเนาะ เล่นเกม
เออ เสียงในหัวมันดังออกมาแพ้เสียงโอเคเขาบอกว่าเฮียของหนูเฮียซี
อย่าแพ้เสียงในหัว
โอเค คำเฉลย เฮียกับหนู เขียนยาวมากแล้วแต่ละคนก็คือเขียนยาวไม่แพ้กันเลยอ่ะ
แต่จริงๆตั้งแต่ ข้อแรกคือผมแบบแวบแรกเขียนเลยคิดอะไรออกก็เขียนเลย
จริงเหรอ อ่ะ ผู้เข้าแข่งขันหันป้ายมา หนูกับเฮียรักกันหนูกับเฮียหนูของเฮียหนูขอ10,000หนูขอ70,000หนูของเฮีย10,000หรือ70,000
คนหนึ่งคน ชื่อคน ชื่อคอนเสิร์ต Crazy Love
อ่ะ2 2 2 2คำต่อไป มา โอ้โห
Super Secret หนึ่งหัว สามหัว วีนัส หัวเจล
เออแล้วประโยคสุดท้ายประโยคสุดท้าย
สวัสดี สอง มือ
รถ
ชี้ เบิ้ม เบิ้ม อันดับหนึ่ง
ตั้ง
น่าสงสารมาก
อ๋อ
เธอเองก็อยู่คนเดียวเหมือนกัน อะไรนะใครคิดถึงไม่มี
เปล่า
ถ้าเราคิดถึงเขาเราก็เป็นฝ่ายแพ้ต้องให้เขาคิดถึงก่อน คิดถึงก็มาไลน์หาสิบอก
ถ่ายรูปให้ดูแล้วไง
เจอกัน
เรียกมามีหน่อย
เจอกันนะ รอๆอย่าพร้อมแล้วใครจะทนไว้เล่า เรียกกลับไปเรียนอ่ะ เรียน เรียนการตลาด บริหารธุรกิจ หัวจะเล่นอยู่ไหม
เวลาไหน
ขอบคุณมาก
เป็นไงเป็นไง
ชอบไหม
ชอบ
โอเคเราบอกให้ดูนะครับ ต้องบอกไม่ชอบถึงจะให้คำตอบและชอบจะให้ดูครับ
พี่ซีมาทำด้วยกันสิ
พี่ซีขอยิ้มขนมปังหน่อยค่ะ
พี่ซีทำนี้ไม่เห็นอ่ะ
แรกอยากทำท่าอะไรอยากทำท่าอะไร ทำท่าไหน
เดี๋ยวให้พี่เดินไปก่อนได้ไหมแล้วค่อยเรียกพอพี่ซีพี่ซีปุ๊บฉัน
คิดว่าหนูทำคนเดียวได้เหรอ
เอาดิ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 เอาเลย พี่ซีลงเยอะกว่านี้นะได้ไหมพี่ซีนิวเอาลงกว่านี้นะ
ฮะให้พี่ลงอย่างนั้นเหรอ
อยากดูอยากดู
ไม่น่าจะเข้านะ
เข้า
ครับ
กินข้าวอะไรหรอจ๊ะ
วันนี้กินหมูปิ้งแปดไม้
อุ้ย แปดไม้ อิ่มไหม
ข้าวเหนียวหนึ่ง
ไม่ balance
ตอนเที่ยงจะหาอะไรกินกินฟรี มันไม่จริงทุกรอบ เจอกันครับเจอกัน
สุดหล่อค่ะ ไปเกาหลีไหม
ทำไมทุกคนพูดว่าไปเกาหลีนะ
ปะปีคิดถึงไงปะปีคิดถึง
พี่นุนิวส่งมายิ้มยังไงนะ
ยิ้มขนมปัง
ยิ้มยังไงอ่ะหนูยิ้มยังไงอ่ะหนูยิ้มยังไงยิ้มยังไง
ขอกินขนมปังหน่อย มีขายนะที่นี่
ไม่ขอยิ้ม ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ